สำหรับภาพรวมทองคำในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยยังมีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องหลังจากราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงปิดตลาดในแดนลบมา3สัปดาห์ติดต่อกันนะครับระดับสูงสุดแล้วก็ระดับต่ำสุดของตัวทองคำเนี่ยมีการลดระดับลงมาค่อนข้างชัดเจนสัญญาณหรือภาพของทองคำในทางเทคนิคเนี่ยก็เป็นทิศทางไซด์เวย์ดาวค่อนข้างชัดนะครับทองคำยังถูกกดดันครับจากแนวโน้มหรือทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งจีนที่มีการเปิดเผยหรือมีการรายงานภาพโดยรวมของเศรษฐกิจที่มีสัญญาณของการทรุดตัวลงจนทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจของจีนอาจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับภาพดังกล่าวทำให้มีการคาดการณ์ครับว่าอุปสงค์ทองคำในฝั่งจีนหรือแรงซื้อทองคำในฝั่งจีนครับน่าจะถดถอยหรือชะลอตัวลงตามภาวะเศรษฐกิจนะครับทางนี้ต้องบอกว่าจีนเป็นผู้บริโภคทองคำอันดับหนึ่งของโลกนะครับดังนั้นถ้าแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนมีการ drop ตัวลงก็จะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสอ่อนตัวลงหรือซึมตัวลงตามไปด้วยนะครับนอกจากนี้ครับต้องบอกเลยว่าทองคำยังได้รับแรงกดดันนะครับหลังจากบลูมเบิร์กมีการรายงานว่ารัฐบาลกลางจีนเนี่ยมีการออกในส่วนของมาตรการควบคุมการนำเข้าทองคำทางนี้เนี่ยต้องบอกว่ารัฐบาลกลางจีนได้มีการประกาศปรับลดและก็ยุติโควต้าการนำเข้าทองคำของบรรดาธนาคารพาณิชย์ในฝั่งจีนนะครับโดยเป็นการยกเลิกโควต้าแล้วก็มีการปรับลดในส่วนของการอนุญาตการนำเข้าทองคำครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้ทางจีนสามารถซื้อทองคำได้ในปริมาณที่ลดลงหรือน้อยลงด้วยนะครับแนวโน้มและโมเมนตัมดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้แรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนเบาลงขณะที่เศรษฐกิจไม่ดีอยู่แล้วนะครับเงินหยวนก็อ่อนค่าคนจีนก็จะซื้อทองคำในระดับราคาที่แพงอยู่แล้วมาโดนมาตรการการควบคุมการนำเข้าทองคำจากทางฝั่งรัฐบาลกลางด้วยก็เลยทำให้ปริมาณทองคำหมุนเวียนในประเทศมีปริมาณลดลงนะครับพอปริมาณทองคำลดลงมากๆพรีเมียมหรือส่วนต่างของราคาทองของคนจีนกับส่วนต่างของทองต่างประเทศเนี่ยก็มีแกลบหรือมีความกว้างเพิ่มมากขึ้นก็พูดง่ายๆว่าของมีน้อยนะครับคนจีนก็เลยมีการตั้งราคาขายในประเทศให้อยู่ในระดับสูงหรืออยู่ในระดับที่แพงมากขึ้นกว่าราคาตลาดโลกด้วยนะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้คนจีนเองมีทิศทางหรือมีแนวโน้มที่จะชะลอในส่วนของการซื้อทองคำครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ต้องจับตาดูว่า สัญญาณและโมเมนตัมดังกล่าวเนี่ยจะจางหายหรือจะคลี่คลายลงไปหรือเปล่าเพราะว่าหากเศรษฐกิจจีนยังคงทรุดตัวหรือชะลอตัวลงนะครับภาพและทิศทางดังกล่าวเนี่ยจะยังคงเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของทองคำนอกจากนี้ครับแนวโน้มหรือโมเมนตัมของเงินหยวนของจีนที่มีสัญญาณของการอ่อนค่าลงก็ยังคงเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำด้วยนะครับขณะที่แนวโน้มหรือโมเมนตัมของเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงหรือ drop ตัวลงนะครับก็ทำให้ภาพรวมของกลุ่มประเทศต่างๆที่พึ่งพาหรืออาศัยภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือทำการค้าขายกับจีนมีแนวโน้มชะลอตัวลงตามไปด้วยครับจะเห็นว่าเงินบาทของไทยก็อ่อนค่านะครับสกุลเงินยูโร ก็มีการอ่อนค่าลงเพราะว่ายุโรปเนี่ยก็พึ่งพาการค้าพึ่งพาการท่องเที่ยวหรือพึ่งพานักท่องเที่ยวจากทางฝั่งจีนนะครับดังนั้นพอเศรษฐกิจจีน drop ตัวหรือชะลอตัวลงเศรษฐกิจของหลายๆประเทศที่มีการอาศัยในส่วนของภาคการค้าภาคการท่องเที่ยวจากทางฝั่งจีนมาเป็นการเกื้อหนุนก็มีสัญญาณของการชะลอตัวลงตามไปด้วยนะครับก็เลยไม่แปลกที่เราจะเห็นสกุลเงินบาทอ่อนค่าสกุลเงินของยุโรปมีสัญญาณของการอ่อนค่าลงนะครับสวนทางกับดอลลาร์สหรัฐที่มีการแข็งค่าขึ้นดังนั้นเนี่ยแนวโน้มของสกุลเงินหยวนสกุลเงินใน Emerging Market สกุลเงินยูโรที่ร่วงลงก็ยังคงเป็นปัจจัยเป็นหนุนให้ดอลลาร์มีโมเมนตัมหรือมีทิศทางที่แข็งค่าได้ต่อครับภาพดังกล่าวก็เลยยังคงเป็นปัจจัยที่ยังคงกดดันในส่วนของตัวทองคำอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของปัจจัยที่อยากจะให้จับตาดูตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณ ของภาคธนาคารในฝั่งสหรัฐนะครับที่เผชิญกับภาวะความเสี่ยงที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจนบรรดาบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือมีการออกมาส่งสัญญาณนะครับว่ากำลังเตรียมจะมีการปรับลดอันดับเครดิตของภาคธนาคารหรืออุตสาหกรรมธนาคารในฝั่งสหรัฐลงนะครับล่าสุดเลยในส่วนของ Fitch Rating นะครับมีการประกาศที่จะมีการหั่นอันดับเครดิตของธนาคารในฝั่งสหรัฐลงรวมทั้ง JP Morgan และ Bank of America ซึ่งเป็นธนาคารขนาดใหญ่นะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่มีการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องทำให้ภาคธนาคารในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรืออ่อนตัวลงค่อนข้างชัดเจน ต้นปีที่ผ่านมานะครับเราเห็นการล่มสลายของธนาคาร Silicon Valley Bank หรือ SVB แล้วก็ Signature Bank หรือ SB นะครับก็มาจากในส่วนของการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับจนทำให้สถานการณ์ภาคธนาคารในฝั่งสหรัฐย่ำแย่แล้วก็สั่นคลอนนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ Fitch Ratings ก็มีการขู่ที่จะมีการหั่นอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารขนาดใหญ่และก็อุตสาหกรรมของธนาคารลงนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ Moody's Investor and Service นะครับมีการหั่นอันดับเครดิตธนาคารลง10แห่งในช่วงต้นเดือนสิงหาคมแล้วนะครับสัญญาณและแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเฟดยิ่งเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยงบกำไรขาดทุนของภาคธนาคารก็ยิ่งย่ำแย่นะครับเพราะว่า bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเร่งตัวขึ้นราคา bond yield หรือราคาพันธบัตรก็ปรับตัวร่วงลงนะครับแนวโน้มและโมเมนตัมดังกล่าวเนี่ยทำให้สถานการณ์ของภาคธนาคารในฝั่งสหรัฐมีโอกาสที่จะกระทบยอดหรือกระทบงบออกมามีสัญญาณของการขาดทุนหรือมีผลกำไรในทิศทางที่ชะลอตัวลงด้วยนะครับนอกจากนี้ครับการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับยังเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้บรรดาเหล่าลูกหนี้ที่มีการกู้เงินกับธนาคารต่างๆในฝั่งสหรัฐเผชิญกับภาวะที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยในทิศทางที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่เร่งตัวขึ้นนะครับพอดอกเบี้ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยก็ลดลงหรือการผิดนัดชำระหนี้ก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับสัญญาณและแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นข้ออ้างของบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือต่างๆในการเตรียมที่จะดาวเกรดหรือปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของกลุ่มธนาคารต่างๆในฝั่งสหรัฐลงครับทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจัยและประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่นักลงทุนในฝั่งทองคำกำลังจับตาดูนะครับยิ่งความวิตกกังวลต่อภาคธนาคารในฝั่งสหรัฐเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่แรงซื้อในฝั่งของทองคำก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเท่านั้นแล้วก็จะเกิดกระแสการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองอาจจะยังไม่กล้าเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับสัญญาณและแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่จะกลับเข้ามาประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวทองคำเอาไว้นะครับนอกจากนี้นะครับอยากจะให้จับตาการเปิดเผยในส่วนของการรายงานหรือทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับโดยในสัปดาห์นี้จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC ซึ่งเป็นผลการประชุมในรูปแบบของ paper หรือเอกสารประจำเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาของธนาคารกลางสหรัฐนะครับอาจจะต้องมาดูว่ามุมมองหรือแนวโน้มการยุติวงจรขาขึ้นของอัตราดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐในรูปแบบของรายงานที่จะเปิดเผยในช่วงกลางดึกของคืนวันพุธจะมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนอกจากนี้นะครับในส่วนของวันพฤหัสบดีจะมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ดัชนีภาคการผลิตประจำเดือนสิงหาคมจากเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะครับก็อาจจับตาดูทิศทางหรือโมเมนตัมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของทิศทางดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ใช้เป็นการจับจังหวะซื้อขายในส่วนของตัวทองคำเพิ่มเติมครับ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับเนื่องจากภาพหรือโมเมนตัมของตัวทองคำมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down หรือมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆซึมตัวลงนะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นภาพลบในทางเทคนิคดังนั้นแม้ว่าจะมีปัจจัยบวกกลับเข้ามากระตุ้นหรือหนุนทองคำได้บ้างแต่หากแรงซื้อไม่มากพอหรือราคายังขยับหรือปรับตัวขึ้นในระดับจำกัดยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐจะทราบผลการประชุมจริงๆก็คือปลายเดือนกันยายนเลยหรือก็คือปลายเดือนหน้าเลยนะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางฝั่งสหรัฐอาจจะยังไม่ได้ส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำมากนักแต่ภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจจีนที่มีสัญญาณของการ drop ตัวลงหรือชะลอตัวลงนะครับยังคงเป็นปัจจัยกดดันหรือกดดันแรงซื้อในฝั่งทองคำอยู่นะครับดังนั้นถ้าทองคำเด้งหรือดีดตัวกลับขึ้นไป 1,929 1,947 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าไม่ผ่านแนะนำนักลงทุนที่มีทองคำหรือถือทองคำเอาไว้แบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงภาพมุมมองเชิงลบของทองคำจะหมดไปหรือจางหายไปทองต้องผ่าน 1,947 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเป็น high ของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าราคาทองคำยังไม่มี new high ใหม่เหนือสัปดาห์ที่ผ่านมาราคามีโอกาสอ่อนตัวลงหรือซึมตัวลงต่อได้ครับแนวรับที่ให้จับตาดูนะครับคือ 1,893 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระดับดังกล่าวเป็นระดับต่ำสุดของเดือนมิถุนายนนะครับถ้าราคาทองคำสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ได้สามารถเข้าไปเสี่ยงซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการ rebound กลับของตัวราคาทองคำได้ครับแต่ถ้าหลุดเนี่ยอาจจะต้องชะลอในส่วนของการเข้าซื้อออกไปแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวทองคำอาจจะเห็นการซึมตัวลงหรือการอ่อนตัวลงต่อนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเน้นทำกำไรระยะสั้นในฝั่งซื้ออย่างไรก็ตามถ้าทองยังไม่ผ่าน 1,929 1,947 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นักลงทุนในฝั่งตลาด TFEX สามารถเปิดสถานะ short หรือเปิดสถานะขายในฝั่งตลาด TFEX เพื่อลงทุนในส่วนของโมเมนตัมหรือทิศทาง sideway down ของตัวราคาทองคำได้เหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของตัวราคาทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศต้องบอกว่ามีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาในระดับจำกัดครับเพราะว่าดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น ส่งผลให้เงินบาทของไทยมีทิศทางหรือมีโมเมนตัมอ่อนค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทั้งนี้เนี่ยค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่แถวแถวระดับ 35 บาท 45 สตางค์เลยทำให้ราคาทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศมีการเคลื่อนไหวและก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าราคาทองคำแท่ง 96.5 ขยับหรือปรับตัวขึ้นมาไม่ผ่านแนวต้าน 32,400 32,700 บาทต่อบาททองคำยังแนะนำแบ่งขายนะครับแล้วรอเข้าซื้อคืนเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้บริเวณแนวรับ 31,800 บาทต่อบาททองคำครับโดยการเข้าซื้อยังเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นจากการเด้งกลับหรือการดิดตัวกลับในช่วงสั้นเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ YLG Bullion International นะครับก็มีโปรโมชั่นเป็นการลดเงินวางหลักประกันลงปกติ100,000ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 50,000 นะครับ 50,000 เนี่ยซื้อทองคำแท่ง 99.99% สูงสุดได้ 1 กิโลทองคำแท่ง 96.5% สูงสุดได้ 60 บาทต่อบาททองนะครับตอนนี้ก็สามารถเช็คราคาซื้อขายเรียลไทม์ของ YLG ได้นะครับต้องบอกว่าราคาซื้อราคาขายดีมากๆนะครับนอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันตัวใหม่ชื่อว่า GetGo นะครับซื้อครบจบในแอปเดียวนะครับมูลค่าการซื้อขายขั้นต่ำเพียงแค่100 บาทแล้วก็ราคาเคลื่อนไหวตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ